ผู้ใดมาเนี่ย
หัวตะกี้ สวัสดีครับ พบกับช่องของแบงค์นนทชัย Official นะครับเมื่อนี้นะครับ เป็นมือที่สามของอ่าการถ่ายทำซีรีส์นะครับ อ่า story ลิขิตฮักนะครับมื้อนี้มาฮอดกองถ่ายแล้วเดี๋ยวกำลัง สิเข้าไปถ่ายครับผม เอ้าไอเอกสวัสดีครับ แม่ไฟสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เอาหวัดดีลูกหวัดดีค่ะ
แม่แด้สวัสดีครับ
จ้าจ้า
เอ้าแม่เขาเจ้าไปใส่เบิร์นี่เขามีกองถ่ายนี่
เอา
เอา
อหย่างเนี่ยเพิ่นไปไทยติ
กองไทยเขาไปไทยถ้าเงินอยู่วันมา
ไปไทยอยู่มุมอื่นอยู่ลูก
เอาเพิ่นบอกว่าเพิ่นนัดเพิ่นนัดผมมานี่
แต่เพิ่นเนี่ย เออ
ผู้ใดนัดมา
หัวหน้าตัวครับไอ้
ว่าหน้าใส่
นกพงศกรตัว
เอามือนี่บ่มีสากหลาเด้อล่ะ
มีฉากอยู่ซะบ่
เอาไอ้ผมเบิ่งอยู่ในอัน
เอาแม่คือบ่ได้ยินว่าฉากแบงค์นนทชัยจักเที่ย
เอาอันผมเบิ่งอยู่ในอันกลุ่มอันอันมันมีสากผมอยู่บ่มีบ่มีอยู่เดิ
บ่ได้ยินเพิ่นว่าจังไดเด้ล่ะว่าแบงค์มีฉากเด้ล่ะมื้อนี้
บ่มีบ่มีได้ยินว่า
ว่ามันมือไม้ผลบ่อันตั้งแต่ตัวกูมาตั้งแต่มื้อเช้านี่ปานนี้มาได้ถ่ายอยู่ฉากตวงฉากแรก
เบิ่งหน้าแม่มันหมดแล้วนี่
จนว่าบ่ายสามเหรอ
อืม
เอาแม่ก็ยังไม่ได้ถ่ายกันนี่
ว่าท่านได้ถ่าย
บ่
บ่อันเพิ่นถ่ายสามมื้อแล้วบ่ ผมผมก็มาทั้งสามมื้อเลยอั่นผมเพิ่นจะเอิ้นผมยามใดเลย
อาจสิเป็นมืออื่นเด้อล่ะมึงกลับไปซะก่อน
เอา
หรือไม่กับเพิ่นคือพ่อยามใดพุ่นล่ะลูก
เอาคือว่าจั่งซั้น
แล้วแต่เพิ่นสิคิดพ่อพุ่นล่ะ
เออเป็นไดแม่บ่ได้ถ่ายอีหลีบ่
ได้ยินว่าสิบ่ได้ทายได้อล่ะล่ะเพิ่นว่าเพิ่น
บ่มีเด้แม่บ่ได้ยินหัวหน้าว่าฉากแบงค์เด้หัวหน้าโทรหาแม่อยู่ว่าของแม่ไฟ
เพราะว่าเพราะว่าหัวหน้าว่ามึงบ่เป็นแมงบง
อิหยังแมงบง
จั่งใด
ตัวสำคัญ
เอานี่
โอ้เอา
เจ้าก็คือบ่ว่าแมงบงหารไปนำซ้ำซากคันมันจังคันหลาย
เอาผม บ่อั่น
ว่ากะขั้นเบิดแหละแต่แมงบง
คืออั่นก็คือจั่งว่าอั่น ผมมาแต่อั่นอุดรก็มันไกลเด้แม่สี่สิบโลพุ่นเด้จะมาฮอด
เอามาแต่ในเมียงติซั่นน่ะลูก
ไปไส
มาแต่ในเมียงติคือบ่ใส่ในหน้ากากนี่
ไป มานั่ง
เฮ้อ
มานั่งนี่
ไปไสมาไสบ่นี่ไปเที่ยวไสบ่
บ่อยู่แต่ในห้องกักตัวครับ
เอา นี่
เอาสี่สิบ
เอาไปสีดให้มันนี่
บ่ได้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 เข้าผับเข้าบาร์บ่ลูก
ต้องสีดแอลกอฮอล์
เขาบ่เปิด
ที่
ครับ
โอ้เนาะ
บ่อั่นแต่ว่าเรื่องกองถ่ายนี่ว่าเรื่องกองถ่ายก่อนนี่ เอาเดี๋ยวผมสิได้บ่ได้ถ่ายติมื้อนี้
ว่าได้ทายเหมือนนี่บ่ถึงแต่ตัวกับบ้านถึงไงแม่
เอาคือมื้อนี้เขาเจ้าทายแต่แต่คนสำคัญสำคัญจังซี่แหม
เออ
เอา
ฉากสุลิงฉากปาตุนเจตุนฉากครอบครัวที่สำคัญที่สุดคือพวกหางแถวหรือว่าพวกที่
เอา เอาบทบทบทผมก็เป็นหมู่พระเอกได้แต่มันก็บ่มีถ่ายอิหยังได้แต่
บ่ให้เขาบ่ให้เขาแม่บ่ได้ยิน
หมู่พระเอกบ่แม่นเรื่องผ่านกล่องซื่อๆบ่ล่ะได้ยินว่า
แต่สากพี่กับบ้านฮอดอยู่แม่
อันใดแม่
พี่ใด
ก็กูนี่แหละพี่
ของของแม่ได้ถ่ายไปกว่าพนัน
อย่าว่าพี่สรุ่น
บ่ แม่กับบ้านเด็ดไทยแม่กันเพิ่นกันนะเนี่ยกูแต่งตัวจนกู หน้ากูเข้าผ่าไปแล้ว
ป้า
ผู้ใดนัดผู้ใดนัด
ด
ฮะ
ขออนุญาตจับเบิ่งแหน่ค่ะ
แม่หยัง
อุ้ยตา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 ยซะบ่คือเฒ่าแก่แท้
โอ้ยอย่าบอกคักบอกแน่เนาะ
อันนี้ แด่
แม่มึงนี่คันเอามาลาบนี่สิมีดฟักเขาบ่น้อ
แม่แด่ปฐมบันเทิงศิลป์ครับ
ค่ะ
เฒ่าแก่ขนาดนี้น้อ
แม่แด่ปฐมบันเทิงศิลป์
เออน้องแบงค์อะเหลียโตนี่ดอกเพิ่นให้ว่า ให้แกมามื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้บ่มีฉาก
แต่มันสามมื้อแล้วเด้แม่ผมก็
เออสามมื้อก็รอต่อไปเพราะว่าการถ่ายหนังถ่ายซีรีส์มันใช้เวลาโดนเพราะว่ามันต้องคำเว้าต้องเป๊ะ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 เข้าใจบ่
แต่แม่ยังบ่ได้ถ่าย
บ่แม่นซ้ำดึกขี้ควายใส่ขีดถนนดังเป๊ะดิ
บ่เรื่องโอ้ตาย
แต่แม่ก็ว่าฮอดจักเที่ยอยู่เนาะ
เพิ่นนัดจักโมงก็
นัดแม่ตั้งแต่ห้าโมงเช้านี่มึงว่าจักโมงแล้วนี่สิปลาเขาบ่ายสี่โมงแล้วบ่ายสามกว่าแล้ว
จำนวน ไปไป อันนี้ไป
เพิ่นท่านเนี่ยมาอยู่เพิ่นทายแล้วไปพูดตอน
มันต้องทำใจต่อลูกต้องทำใจต้อง
ต้องทำใจ
บอกไอ้เอกบอกไอ้เอกจะทำอยู่ไอ้เป็นไงของเป็นปรึกษาเนี่ย
นี่หยัง
ที่ได้ออกวันนี้ผมจะได้ออกวะ
บอกกันว่าบ่มีสาก
ออก มีสาก
เจ้าได้ยินเขาบอกกันอยู่อยู่กองถ่ายนั่นเขาได้ยินว่าหมู่ซุมหมู่พระเอกกันพระเอกแบงค์พระเอกเสกน่ะเขาเจ้าจะมีฉากหนึงอยู่
เป็นยัง
เรียนผ่านกล้องซื่อๆนั่นล่ะแม่น
เอา ซ้ำเนี่ย ระดับซุปตามาแลนผ่านกล้อง
มาหยังสั่นสามมือเรียนมาหยัง
โอ้ตายอันฝากฝากเด้อครับเด้ออัน สิเศร้าไร่สดแล้วล่ะ
อืม
อันสิฝากอันถึงหัวหน้าเด้อครับนกพงศกรนั่นน่ะ
อืม
อันนี้สิเอาผมมันบอกผมมามามือนี้สิให้ผมถ่ายมือนี้ก็จะให้ถ่ายเด้อครับเด้อ
โอ้
ผมผมมาผมมาสามมือเลยไอ้
โอ้นะฮะ เออเพิ่นบอกมาอีหลีอยู่ได้ยินอยู่
ผมผมมาสามมือเลย
เพิ่นบอกมาถืออันนั่นแหมบอกมาถือโฮมกับถือกล่องไม้แหม
โอ้มันก็มีเขาก็มีหน่วยอันนี้แผนกพนักงานเขาอยู่
เออ
บ่
แต่ว่าเดี๋ยวมึง
อันนี้แม่
ไม่ได้เว้าให้ได้เด้อล่ะ
ครับครับ
มึงอยากมีสากกันบ่ มึงไปเอาในครัวได้อสัตว์ <laughs> ว่าแล้ว
ก็เราสัก
มวนไปได้บ่
เอาเอากระสันผมจะรอประมาณฮอดสองทุ่มมันเพิ่นมาว่างเลยก็จะได้กลับไปนอนตัว เอาไปแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอ อี พี หน้าครับเดี๋ยวจะไปถามหัวหน้ารอหัวหน้าเพิ่นมาก่อนติดตาม อี พี หน้าเด้อครับเด้อว่า หัวหน้าสิว่างเลย